ชงหยุนอดีตตัวละครทีมชาติที่ตอนนี้ก็ยังคงสามารถแบกไอดีให้ผู้เล่นใหม่ได้อยู่นะครับถ้าไม่ตายของชงหยุนจะไม่มี internal cooldown ทำให้ศัตรูได้รับดาเมจละลายตอนที่โดนเผาไหมแบบเต็มๆนะครับอาวุธสำหรับสายดาเมจตอนนี้เป็นอาวุธของมาวิกะนะครับถ้าไม่มีก็แล้วแต่เลยว่าจะใส่ชิ้นไหนนะครับ ส่วน a r t ์ติแฟกตนะครับเราสามารถใส่เป็น2น้ำแข็งแบบนี้ก็ได้หรือใส่เป็นเซตบิศาสตร์ไปเลยก็ได้นะครับหรือ No b a s สหรือเอ b มเบก็แล้วแต่นะครับนาฬิกาใส่เป็นพลังโจมตีได้เลยเพราะว่าถ้าไม้ตายของชงหยุนใช้พลังงานธาตุแค่40หน่วยนะครับถ้วยเป็นโบนัสน้ำแข็งส่วนมงกุฎนะครับจะเป็นอัตราคิความแรงคิ หรือพลังโจมตีก็แล้วแต่นะครับถ้าจะเน้นดาเมจจากละลายใส่เป็นในส่วนของชำนาญท่าทั้ง2ตัวก็ได้นะครับแล้วแต่นะครับหรือชำนาญท่าตรงนี้แล้วก็อัตรายขีความแรงขีตรงนี้ก็ได้นะครับสำหรับคนที่ไม่สนใจดาเมจของชงหยุนเราสามารถเล่นแบบประหยัดได้นะครับอาร์ติแฟกต์เนี่ยใส่เป็นบวกศูนย์แบบนี้ไปเลยก็ได้นะครับเพราะเราจะเอาแค่ผลของเซตนะครับ เซตนี้นะครับชงหยุ่นต้องเป็นคนปิดปฏิกิริยาธาตุนะครับแค่แปะน้ําแข็งแล้วให้คนอื่นปิดเนี่ยเซตนี้ไม่ทํางานนะครับแต่ว่าจะมีเซตของน็อตคลที่ช่วยเพิ่มค่าจานานเหมือนกันอันนั้นแค่แปะน้ำแข็งเฉยๆก็ได้เอฟเฟกของเซตแล้วแต่ว่าต้องมีตัวน็อตคลในทีมนะครับอีกเซตหนึ่งก็คือ score of hero นะครับเซตนี้ก็ต้องเป็นคนปิดปฏิกิริยาธาตุเหมือนกันนะครับ แล้วก็จะได้แค่โบนัสท่า12%ตรงนี้นะครับต่อมาก็จะเป็นเซ็ตหินนะครับอันนี้ให้ชงหยุนเก็บผลึกหินนะครับก็จะได้โบนัสความเสียหายท่า35%ตรงนี้มานะครับถ้าเล่นทีมแช่ผักเซ็ตนี้ก็สามารถเอาไปใช้ได้เช่นกันนะครับแล้วก็โนเบลสนะครับอันนี้แล้วแต่เลยว่าจะใส่นาฬิกาเป็นฟื้นพลังงานไหมนะครับเพราะว่า โนเบสต้องใช้ท่าไม่ตายนะครับถึงได้พลังโจมตีมา20%นะครับให้กับทั้งทีนะครับส่วนต่อมาอาวุธนะครับผมจะแนะนำเป็นสกิฟฟิเชียลนะครับอันนี้เหมือนเดิมนะครับแค่ขัด5เลเวล1ก็สามารถเอาไปใช้ได้นะครับเพราะว่าเราไม่สนใจดามีอยู่แล้วนะครับเช่นเดียวกันกับดาบวูฟนะครับ อันนี้ก็จะช่วยเพิ่มพลังโจมตีให้กับทั้งทีมแต่ว่ามีเงื่อนไขว่าต้องโจมตีถูกศัตรูที่มีพลังชีวิตต่ำกว่า30%นะครับไอตัวของสกิฟเชียลก็ใช้ได้นะครับแต่ว่าอย่าลืมเปลี่ยนมงกุฎเป็นอัตราคริเพื่อที่จะทำให้ได้อนุทาตมาง่ายๆด้วยนะครับอไอจริงๆแล้วไอพวกเนี้ยใส่เป็นอะไรก็ได้นะครับไม่ต้องสนใจนะครับ ในส่วนพรสวรรค์ที่สำคัญนะครับก็จะมีไอตัวนี้ที่ช่วยลดความต้านทานน้ำแข็งลง10%เดี๋ยวพูดกันอีกทีนะครับแล้วก็สกิลธาตุนะครับตอนอยู่ในวงของสกิลธาตุก็จะมีความเร็วโจมตีปกติเพิ่มขึ้น8%อันนี้ถือว่าไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับแต่ว่าก็มีประโยชน์อยู่นะครับแล้วก็มีการเปลี่ยนความเสียหายการโจมตีปกติชาร์ตี นะครับแล้วก็พุ่งลงกากาศเป็นความเสียหายน้ําแข็งอันนี้ใช้ได้แค่กับตัวละครดาบดาบใหญ่แล้วก็หอกนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือกลุ่มดาวที่2นะครับจะช่วยลดเวลาคูดาวของสกิลธาตุแล้วก็้าไม้ตายของตัวละครที่อยู่ในพื้นที่ของสกิลธาตุนะครับ เมื่อพื้นที่น้ำแข็งจากสกิลธาตุหายไปจะมีดาบหนึ่งเล่มโจมตีศัตรูนะครับซึ่งดาบนี้เนี่ยแหละที่จะลดค่าต้านทานน้ำแข็งของศัตรูลง10%นะครับเราสามารถเร่งดาบนี้ได้ด้วยการใช้สกิลฟิชเชลนะครับดาบนี้ก็จะปรากฏขึ้นมาทันทีหลังจากที่เราใช้สกิลธาตุอีกครั้งนะครับสำหรับการเปลี่ยนการโจมตีเป็นธาตุน้ำแข็งเนี่ยก็สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างนะครับ อย่างเช่นช่วยให้กาหมิงสามารถทำละลายได้สำหรับคนที่ไม่มีโรซาเลียนนะครับแต่ว่าถ้าอยู่ในวงกดไลค์ของเบนเนตที่เปิดกลุ่มดาวที่6ด้วยเนี่ยการโจมตีก็จะเป็นไฟนะครับจะเอาชงหยุนเข้าไปเล่นในทีมไหนทุกคนก็คงมีทีมในใจกันอยู่แล้วนะครับเพราะงั้นผมขอพูดถึงทีมแบบแปลกๆเลยก็แล้วกันนะครับทีมแรกนะครับก็คือทีมแบบเล่นกับปฏิกิริยาเผาไหม ให้ดีลุกทำดาเมจน้ำแข็งเป็นดาเมจละลายหรือใครจะเล่นแบบสเกิร์กแอดโฮมก็ได้นะครับอันนี้มันจะมีช่วงหนึ่งที่แบบเพิ่มความเตี่ยหายการจบตีปกติต้องใช้การโจบตีปกติเป็นธาตุน้ำแข็งแล้วคนที่ไม่สุมสุมไม่ได้สกเกิร์กจะเอาอาร์ติแฟกต์ของสกเกิร์กมาเล่นกับมาวิกะแบบนี้นะครับ พอสวัสติตัวสุดท้ายนะครับเมื่อทําคําขอออกสํารวจเมืองหลีเวนะครับจะใช้เวลาลดลง25นะครับและกลุ่มดาวแรกนะครับครั้งสุดท้ายของการโจมตีปกติจะสร้างดาบน้ําแข็งออกไป3เล่มนะครับอ่าจริงๆมันคือมีดน้ําแข็งนะครับซึ่งความเสียหายจะเท่ากับ50ของพลังโจมตีชงหยุ่นนะครับกลุ่มดาวที่2ช่วงเวลาครูดาวของซิลธาตและท่าไม่ตาต ของตัวละครภายในพื้นที่สกิลาธาตุลดลง15%นะครับกลุ่มดาวที่3เพิ่มเลเวลธาตไม่ตายขึ้น3ระดับกลุ่มดาวที่4เมื่อชงหยุดโจมตีถูกศัตรูที่ได้รับผลกระทบจากาธาตุน้ําแข็งจะได้รับการฟื้นพลังงานาธาตุหนหน่วยเอฟเฟกต์นี้จะใช้ได้1ครั้งในทุก2วินาทีกลุ่มดาวที่5เพิ่มเลเวลสกิลาธาตุขึ้น3ระดับกลุ่มดาวที่6เมื่อ้าไม่ตายสร้างความเสียหายแก่ศัตรูที่มีเปอร์เซ็นต์นะครับ พลังชีวิตต่ำกว่าชงหยุนความเสียหายจะเพิ่มขึ้น15%นอกจากนี้ในตอนที่ใช้งานจะเรียกใบมีดวิญญาณเพิ่มขึ้นมาอีก1เล่มนะครับอันนี้ถ้าเปอร์เซ็นต์เลือดเท่ากันแบบ100%เท่ากันก็คือเอฟเฟกต์นี้ไม่ทํางานนะครับที่เพิ่มความเสียหาย15%ไม่ทํางานนะครับแลแล้วก็ลืมบอกไปว่านะครับ จริงๆแล้วเราสามารถอัพแค่ชงหยุนขึ้นมาแค่เลเวล60เพื่อเอาพอสวรรค์ติดตัวก็ได้นะครับสำหรับคนที่ไม่สนใจดาเมจนะครับส่วนค่าที่เติบโตก็จะเป็นค่าพลังโจมตีนะครับ